เริ่มแล้วนะจ๊ะ ปลูกเมลอนกัน คราวนี้มี 4 สายพันธุ์เลยนะ เริ่มด้วยจันฉาย ไข่ทองคำ อโรมากรีน และพันธุ์แสนดีนะจ๊ะ อันนี้เป็นพันธุ์ทดลองปลูกใหม่ เขาว่ามันอร่อยและหวาน ข้างในเป็นสีส้ม ข้างนอกเป็นตาข่ายนะ คราวหน้าเราจะมีทั้งตาข่ายเขียวและตาข่ายส้มนะ แต่ก็ทดลองไม่เยอะหรอก ครั้งนี้จะได้กินประมาณเดือนสิงหาเลยนะ เวลาปลูกต้องค่อยๆปลูกแบบนี้นะ เห็นไหม มืออาชีพเขาทำแบบนี้กัน อย่างนี้ดูหลุมให้เรียบร้อย แล้วก็เอาลงปลูก แล้วค่อยๆเอาดินกลบขอบข้างๆ จัดสายน้ำให้เรียบร้อย แบบนี้แป๊บเดียวก็เสร็จนะ เพราะแปลงนี้มี 495 ต้นเอง ที่มันน้อยกว่า เพราะขนาดของหลุมมันห่างกว่านั่นเอง ต้นแบบนี้คือต้นที่สมบูรณ์นะ ใบสมบูรณ์ ต้นสมบูรณ์ รากสมบูรณ์ ก็ลงหลุมได้เลย หลุมเนี่ยเจาะไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะ แล้วก็ค่อยๆนำดินข้างๆเนี่ยค่อยๆเอามากลบ กลบซ้าย กลบขวา กลบข้างหน้า กลบข้างๆ กดเล็กน้อย แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว มาดูกันอีกที ต้นสมบูรณ์ รากสมบูรณ์ เห็นไหมล่ะ สมบูรณ์แบบนี้เอาลงได้เลย แล้วก็ค่อยๆจัดสายน้ำ แล้วก็กลบสายน้ำเนี่ยเรามองด้วยตาก็รู้แล้วว่ามันมีสายน้ำที่มันอยู่ใกล้หลุมหรือเปล่า ให้ใกล้ๆหลุมแบบนี้เขาจะได้รับน้ำเต็มที่นะ เนี่ยยังมีอีกเยอะนะ คนที่เขาจัดออกมาจากถาดเพาะเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มือเบาพอสมควรนะ ไม่งั้นมันหลุดหมด หรือไม่ก็ราก หรือไม่ก็ต้นขาดหมด ต้องเป็นคนที่มือเบา เนี่ยปลูกแบบนี้หลายคนสงสัยนะ พลาสติกอ่ะข้างล่างมันเป็นสีดำ ข้างบนเนี่ยมันเป็นสีเงิน พลาสติกแบบนี้เราต้องทับด้วยถุงทรายที่ขอบหน่อยนะ ไม่งั้นมันจะปลิวลมได้ เพราะมันบาง เห็นไหมล่ะ เนี่ยปลูกเสร็จแล้ว ก็เริ่มทยอยกลับกันแล้ว ชักแถวกลับกัน เช็คดูแล้วไม่มีอะไรผิดพลาด กลับบ้างดีกว่า ละออฟาร์ม